คนเราจะแอบรักใครสักคนได้จนถึงเมื่อไรคนเราจะแอบรักใครสักคนได้อีกนานแค่ไหน และฉันต้องรักเธออย่างนี้ถึงเมื่อไร
วันนี้รูเมทของผมจะย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน เขาจะปกติดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่แม่เคยบอกว่า ไนท์เป็นคนที่น่ารัก เรียนบัญชี ก็คงน่าจะพอเข้ากับผมได้ เพราะผมเป็นคนที่โคตรจะระเบียบ ชอบทำทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทาง จนบางครั้ง คนก็หาว่าผมเป็น perfectionist และสิ่งที่ผมโคตรจะเกลียดก็คือ เฮ้ย นี่มันยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
เฮ้ยกวิน กูไนท์ รูเมทมึงเอง
จะรอดไหมวะเนี่ย